สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำบัตรที่ บิ๊กซี ตม.บิ๊กซีสะพานใหม่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะว่าคนเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็น้องๆที่ถามว่าทำได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้คือป้าลูกไก่โทรถามมาเนาะจาก 1111 นะคะ เขาบอกว่าเปิดตามปกติเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดตามปกติจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าอาจจะต้องมีการรับคิวนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดู เพราะว่าข้างในคงต้องปิดหน้ากากแบบ เข้มข้นเนาะ คงไม่พูดอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ โอเคค่ะ สวัสดี เดี๋ยวดูต่อนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ข้างหน้าตม.เนาะ บิ๊กซีสะพานใหม่เนาะ โอเค อันนี้ก็ปิดหน้ากากกันอยู่ ป้าลูกไก่ก็พยายามถ่ายข้างหลังนะ คนเยอะมากๆ แต่ด้านขวามือเนี่ยคือเป็นตรวจวีซ่านะคะ ส่วนด้านที่อยู่ตรงข้างในเนี่ยคือเป็นต่อ ใบอนุญาต 90 วันเนาะ ทีนี้ก็ต่อคิวออกมาอีก นี่คือที่ลานจอดรถเนาะ เขาก็ทำแบบให้คนออกมานั่งคิวต่อคิวอย่างนี้นะคะ คือป้าลูกไก่ไปถึงเนี่ยยังไม่ทันเปิดทำการดี คือเหมือนอีก 5 นาทีเนาะ 10 โมงครึ่ง เปิดทำการคือ 10 โมงครึ่งนะคะ ก็คือแบบคนเต็มเท่านี้แล้วอ่ะ นี่คือ 10 โมงครึ่งนะคะ
ค่ะ ก็เล่าต่อให้ฟังอีกนิดนึงนะคะ จากที่ไปทำบัตรเนาะ ไม่ใช่ทำบัตรรายงานตัวเนาะ 90 วันเนาะ ก็ปรากฏว่าคนเยอะมาก คือแบบ ไปถึงก็คือเต็มแล้วอ่ะ ป้าลูกไก่ไปถึงคือ ก่อน 10 โมงครึ่งนะคะ 5 นาทีเนาะ ก็ได้คิวที่ 108 แล้วเนาะ ก็ คือคนก็คงกลัวว่าถ้าเกิดปิด ขึ้นมาอีกใช่ไหม ปิดตม.ขึ้นมาอีกก็คงวุ่นวายเนาะ ก็คนก็เลยแห่ไปทำกันเยอะ ก็ไปเถอะนะคะ คือถ้าน้องๆถึงคิวว่าจะต้องทำเนาะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าตม.ปิดน่ะ ที่ป้าลูกไก่รีบไปทำเนี่ย ไม่ได้รีบหรอกจริงๆแล้วก็คือหมด พอดีวันที่จะต้องรายงานก็คือวันพรุ่งนี้ 23 เนาะ ทีนี้ช่วงนี้สัปดาห์นี้ยุ่งๆก็ไปทำวันนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดตม.ปิดทำยังไง เขาก็อาจจะให้เลื่อน แต่พอเวลาเลื่อนไปอีกอ่ะ แล้วมันก็ท้ายที่สุดก็จะต้องไป รายงานตัวอยู่ดี แล้วคนก็แบบจะรวมตัวกันเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย ป้าลูกไก่ก็ไม่อยากไปแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็ ให้เห็นบรรยากาศว่าเป็นอย่างนี้เนาะ แอบเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ก็มีน้องๆเนาะแรงงานเมียนมานะคะ 4 คนเนาะ เขามากับพี่คนไทยคนหนึ่ง เดาว่าพี่คนไทยเนาะ อาจจะไม่ใช่สปป.ลาว ไม่แน่ใจเนาะ คือทั้ง 4 คนน่ะ ปรากฏว่าใบรายงานตัวนะคะ ที่เป็นกระดาษสีขาวกระดาษสีขาวๆอะนะ แผ่นหนึ่งอะ เวลาที่น้องๆไปรายงานตัว ให้เก็บเอาไว้ด้วยนะคะ คืออย่าลืมนะ คือถ้าเกิดว่า หายเนี่ยก็คือทำได้เขียนมือได้แต่ว่าน้องก็จะแบบวุ่นวายงงอ่ะคือแต่ถ้าได้มาจากเขาเนี่ยเขาจะปริ้นให้หมดทุกอย่างมีเลขที่พาสปอร์ตต่างๆแล้วก็แค่เซ็นอย่างเดียวหรือแปะโป้เนาะ ทีนี้น้อง4คนเนี่ยเขาทำหายหรืออะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็คือคนที่พาไปเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเนาะ เลขที่บัตรพาสปอร์ตก็ใส่เลขอะไรก็ไม่รู้ใส่งงอ่ะใส่ไม่ถูกต้องเนาะพอไปส่ง ก็ถูกตีออกมาคือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่มีเวลามานั่งช่วยหรอกว่าให้เขียนให้ใช่ป่ะน้องก็ต้องเขียนเองเนาะป้าลูกไก่ก็ คือแบบเห็นเขามารุมมาตุ้มกันแล้วตอนนี้มันจะต้องนั่งทิ้งห่างระยะใช่ไหมตำรวจก็คือไปยืนแบบ น้องตำรวจคนนึงอ่ะก็ไปแบบดุไงว่าเอาทำไมมายืนรวมตัวกันซึ่งจริงๆอ่ะเขางงว่าจะต้องกรอกอะไร ป้าลูกไก่ก็บอกว่าน้องแบบคุณตำรวจใจเย็นๆนะคะเขาคือเขากรอกไม่ถูก ตำรวจก็ดุอีกแล้วทำไมไม่กรอกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคนใครเป็นคนพามา ก็พี่คนนั้นก็เป็นคนพามาป้าลูกไก่ก็เลยบอกว่าคนที่พามาเขาก็ยังกรอกไม่ถูกค่ะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวก็แบบทำได้เขาก็บอกว่าห้ามยืนอยู่ด้วยกันไปนั่งตามที่อะไรประมาณนั้นเนาะท้ายที่สุดก็คือ พี่คนนั้นก็ยังงงๆอีกคือแก่กว่าป้าลูกไก่อีกอ่ะก็เข้าใจเนาะมันเรื่องพวกนี้มันยุ่งยากจริงๆเข้าใจเลยอ่ะนะเสร็จแล้วในท้ายที่สุดก็เลยคือ ป้าลูกไก่ก็เลยช่วยเขาเขียนเลขที่พาสปอร์ตกับไอ้ใบที่แบบนำเข้ามามันมีเลขที่นะแต่ว่าถ้าน้องๆที่เก็บใบที่ได้จาก ที่เวลาไปรายงานตัวอย่างดีแล้วเนี่ย ก็โอเคไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องกังวลนะคะแต่ว่าคือคุณตำรวจเขาเห็นปัญหาแต่เขาก็ไม่ได้ช่วยแก้นะเขาก็ยืนมองเฉยๆแล้วเขาก็ไปป้าลูกไก่ก็เลยอ่ะนั่งเขียนเอาปากกาน้องมาด้วยนะน้องก็ เป็นแรงงานก่อสร้างนะคะก็โอเคก็มายืนอยู่แบบข้างๆป้าลูกไก่นี่แหละนะก็ไม่เป็นไรก็ช่วยเขาไปนะคะก็หวังว่าน้องๆเหล่านั้นเขาคงจะสุขภาพแข็งแรงดีเนาะคงไม่เป็นไรเนาะป้าลูกไก่ก็ คิดเริ่มกังวลเหมือนกันหลังจากที่แบบบอกว่าไม่ให้ทุกคนกังวลนะแต่ยังไงก็ตามนะคะก็คือ ฝากทิ้งท้ายไว้เนาะน้องๆที่กังวลนะเรื่องการตรวจโควิดไม่ต้องกังวลนะคือตรวจก็ตรวจอย่าหนีทิ้งหายไปอีกเนาะคือตอนนี้มีกระแสว่าแรงงานต่างด้าวก็คือจะแบบหนีกลับบ้านอีกแล้วอะคือแบบว่าไม่เอาเนาะน้องๆคือเราแบบร่วมด้วยช่วยกันเหอะตอนนี้เราก็อยู่ในแผ่นดินไทยแล้วนะน้องจะเป็นชาติไหนก็ตามเนาะเราก็คืออยู่ด้วยช่วยกันคนไทยเขาก็คงไม่เขาก็ใจร้ายแหละเอาจริงๆอะนะเห็นยืนต่อแถวแต่ว่า เขาก็คงไม่ถึงขนาดแบบโหดร้ายมากอะเนาะเขาก็ต้องให้ยารักษาน้องเนาะถ้าน้องกลับไป ที่ประเทศตัวเองอ่ะทั้งต้องเดินทางหลายอย่างนะมันลำบากเนาะรักษาให้หายถ้าเขาส่งเรากลับบ้านก็ช่างไม่เป็นไรยังไงเขาต้องรักษาป้าลูกไก่มั่นใจว่าตอนนี้ไม่มีใครที่จะไม่รักษาเนาะฝากน้องๆนะคะอย่ากลัวแล้วหนีกลับบ้านกันอีกเนาะคือตรวจก็ตรวจนะคะอันนี้ฝากไว้เนาะแล้วก็ฝากเหมือนกันกับคือพี่ๆเจ้าหน้าที่เนาะ วันนี้ก็คือแบบเจ้าหน้าที่ก็ดุมากเลยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือหลายคนก็แบบ คนไทยหลายคนก็คือไม่เข้าใจอ่ะเนาะว่าเฮ้ยการแบบข้ามน้ำข้ามเรือข้ามอะไรมาทำงานเนี่ยมันลำบากคือทุกฝ่ายต้องเข้าใจกันน้องๆแรงงานก็ต้องเข้าใจต้องทำตามกฎอันนี้ต้องเข้าใจเนาะเราอยู่ด้วยคนหมู่มากเนาะ คนไทยก็ได้ประโยชน์จากที่น้องมาอยู่เมืองไทยน้องที่มาอยู่เมืองไทยน้องก็ได้ประโยชน์ ที่แบบเป็นที่ทำมาหากินเพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะรัฐบาลเขาให้ตรวจก็ตรวจเขาให้อยู่ที่พักก็อยู่ที่พักอย่าหนีกลับบ้านนะคะอันนี้คือแบบสิ่งที่ฝากไว้เจ้าหน้าที่ก็ขอให้ปฏิบัติกับน้องๆแรงงานต่างด้าวอย่างดีเนาะให้ความมีเมตตาเขานึกถึงว่าถ้าเราต้องไปตกระกำลำบากที่อื่นเนาะเราก็ต้องพูดเห็นอกเห็นใจเขานะคะเนาะซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ควรเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนาะอ่ะป้าลูกไก่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ คือก็อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพปลอดภัยแข็งแรงเนาะนะคะแล้วก็ คือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ให้เกิด ต้องติดโควิดกันนะคะโอเคเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนได้นะคะว่าโอเคบิ๊กซีตม.สะพานใหม่ยังเปิดอยู่เนาะส่วนจะเปิดจนถึงเมื่อไหร่ป้าลูกไก่จะพยายามอัปเดตละกันถ้ามีปิดเมื่อไหร่จะแบบแจ้งข่าวลงใน YouTube ป้าลูกไก่นะคะโอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ